สวัสดีครับอยู่ที่สถานีวัดเสมียนนะวันนี้จะรีวิวการเดินทางรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็การใช้ลิฟต์ ลงไปเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟ MRT สายสีน้ำเงินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเสมียน ซึ่งรถไฟนั้นก็มาจอดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มี FC นะครับทักมาขอเพราะว่าเขาไม่สามารถเดิน กับ เดินลงบันไดเลื่อนได้นะครับ ตอนนี้รถก็จอดแล้ว แล้วก็เตรียมปิดประตูนะฮะ ปึ้ง บรรยากาศการเดินทางนะครับบนรถสายสีแดงนั้นผู้โดยสารเยอะอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจอดสถานีจตุจักรนะครับ ผู้โดยสารก็เตรียมลง จอดแล้วนะครับมีลงนิดหน่อยนะเพราะว่ามันจะสุดสถานีแล้วนะฮะ รถเข้าจอดที่ สถานีกลางแล้วนะฮะ ผู้คนก็เตรียมตัวลง ซึ่งตอนลงนั้นก็จะจอดทางด้านขวานะครับไม่ได้จอดด้านซ้ายเหมือนที่ผ่านมา จอดแล้วนะครับนิ่งสงบเลย เมื่อออกมาแล้วเราจะเห็นรถเนี่ยขบวนนี้ก็กำลังจะไปรังสิตปิดประตูพอดี ออกไปแล้วครับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนอันนี้เป็นรถที่นั่งมาเมื่อครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลิฟต์กันนะฮะเมื่อเราออกจากรถมาเนี่ยมันมีทางตรงกลางนะครับ มีลิฟต์สำหรับให้เดินลงสำหรับให้เข้าใช้บริการได้ เราก็เปิดเลยนะครับ ลิฟต์เปิดใช้ได้ครับเชิญครับ
เอ๊ะพี่จะไปต่อ
ชั้น G นะ
มันต้องชั้น G ใช่ปะ
ครับ
เพื่อไปต่อสายบางตลิ่งชันเนาะ
อ๋อ
นี่กำลัง
ครับ เราออกมาที่ชั้น G แล้วนะครับ ก็จะเจอทางออก พอดี
For your safety when using the escalator, please hold the
อันนี้เขาจะไปตลิ่งชันต่อนะครับ เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ นี่เราจะเจอตรงนี้คือทางออกนะฮะแต่ว่า ผมจะไปดูทางออก ตรงที่ รถไฟฟ้า MRT นะฮะ ฉันเราจะได้ออกไปทางทิศใต้นะครับ ถ้าไปทางทิศเหนือเนี่ย ไม่ได้ออก ก็ต้องเดินวนอีกทีหนึ่งฮะถ้าไปออกประตูทางด้านทิศเหนือนะฮะรถไฟฟ้าสายสีแดง เดี๋ยว เดิน ไปอีกทีหนึ่ง ลิฟต์น่าจะมีตัวเดียวนะครับแล้วลงแค่ ฝั่งทางด้านเหนือนะฮะ แล้วค่อยเดิน ลงมาทางด้านทิศใต้ตรงที่จำหน่ายตั๋วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะออกทางนี้แล้วก็จะได้ ไปใช้บริการรถ MRT สำหรับผู้พิการทางสายตานะจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยดูแลนะครับนี่ฮะอย่าง อันนี้ก็พาเดินอยู่นะ เดี๋ยวผมจะแตะออกก่อน สำหรับทางออกนะครับนี่ใช้เหรียญนะฮะแล้วก็หยอด แล้วก็เปิดออกรีบออกนะครับเพราะว่า ผมเคยโดนมันหนีบตูดนะฮะเจ็บ <laughs> เมื่อออกมาแล้วนะครับเราจะเห็น ตรงนี้นะครับเป็นอุโมงค์ทางลง สำหรับคนที่ เดินได้นะครับ นี่เขาจะโผล่ขึ้นมาจากรถไฟฟ้า MRT นะฮะเดินขึ้นมาทางนี้ได้เลย แล้วก็สามารถมาซื้อตั๋วโดยสาร ที่จุดนี้นะครับ ส่วนตรงโน้นนะเป็นที่จำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟทางไกลนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าสายสีแดงก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ที่เป็นตู้อยู่ ครับซื้อได้ที่ฝั่งนี้นะ ส่วนตรงนี้นั้นเป็นที่จำหน่ายตั๋วของรถไฟทางไกลนะครับไม่ใช่สายสีแดง จากจุดที่ผมยืนนะครับ คือตอนที่ออกเราออกทางโน้นนะเนี่ยตรงที่จำหน่ายตั๋วนะครับที่ผมชี้ไปจุดจำหน่ายตั๋วแล้วก็เป็นทางเข้าทางออกนะฮะเนี่ยที่มีคนเข้าออกอยู่ เราออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้ว ตรงนี้ครับเราจะเห็นป้ายว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ซึ่งตรงนี้เป็นทางลงอุโมงค์นะแต่ว่าเป็นบันไดเลื่อนซึ่ง FC ที่ทักมาบอกว่าเขาไม่สามารถขึ้นลงบันไดเลื่อนได้เขาต้องใช้บันได ลิฟต์นะฮะ จากนั้นเมื่อออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลยอุโมงค์ตรงนี้มาหน่อยหนึ่ง วาร์ปมาทางนี้ครับ น่าจะสัก 10-20 เมตรนะฮะเดินผ่านมา ก็จะมีป้ายอีกครับบอกว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน Blue Line เป็นลิฟต์ครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งข้างๆลิฟต์นั่นก็จะเป็น บันไดนะครับ นี่ MRT ชั้น G นะครับลิฟต์อยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราค่อยๆหันไปนะครับ ตรงนั้นโอ้ยลมแรง ตรงนั้นนะคือ เขาเดินมานะครับเขาไม่ใช้ลิฟต์ ดังนั้นถ้าจะใช้ ลิฟต์นะฮะลงจากตรงนั้นก็คือจะอยู่ทางด้านเหนือของจุดจำหน่ายตั๋วของสายสีแดงแล้วก็ต้องเดินมาทางด้านทิศใต้นะครับเพื่อออกตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาประมาณ 20-30 เมตรแล้วครับก็จะเจอ ตรงนี้ครับ ก็มีป้ายบอกอยู่ว่าลิฟต์นะหรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เดี๋ยวผมจะลองกดลงดู ลงไป G อีกที่หนึ่งครับ G ก็ลงไป B1 นะฮะกด ก็มี2ปุ่มให้กดนะครับ มีตัว G กับตัว B1 นะฮะ ถึงแล้วครับ B1 เปิดสิ เปิดแล้วครับ เปิดออกมาเราก็จะพบนี่ครับ เส้นทางอุโมงค์ลอด ที่จะไป MRT นะครับ ไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ส่วนอันนี้เป็นป้ายเข้าอาคาร ระหว่างที่รีวิวนะครับก็จะมีผู้มาใช้บริการขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะฮะ จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ตรงกลางของอุโมงค์ทางลอดพอดีเลย คือตรงกลางเนี่ยก็จะมี2จุดนะครับคือจุดที่เป็น บันไดเลื่อนจุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเข้าลิฟต์เนี่ย สามารถใช้ บันไดเลื่อนได้ ก็คือประตูนี้ครับ ตรงนี้เป็นบันไดเลื่อนเล็กๆนะฮะขึ้นไปก็จะเป็นทางออกเมื่อกี้นะที่เราชี้ให้ดู อันนี้ก็เป็นป้ายบอกว่าทางไปซื้อตั๋ว และ แทร็กรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะไปได้ทั้งสองทางซ้ายขวา ต่างกัน10 เมตรนะครับไปทางนี้110 เมตรไปทางซ้าย110 เมตรทางขวา120 เมตร ในส่วนของป้ายข้างๆกันนะครับ ก็คือจะบอกว่าทางออกที่1และทางออกที่2นั้น นี่ฮะถ้าเราจะออกทางหนึ่งก็คือเป็นบริษัทปูนซีเมนต์นะฮะทางออก2ก็อยู่ ตรงข้าม หัวมุมนะครับ เป็น อะไรรถไฟสถานีรถไฟอยู่กลางทางกลางถนนนะทางออก2ทางออกแรกจะอยู่ปูนซีเมนต์นะครับ ทางออกแรกออกมาเป็นถนน ทางออก2นี่อยู่ตรงเกาะกลางเลยนะฮะ จุดนี้คือบันไดเลื่อนนะครับสำหรับผู้ที่จะใช้บันไดเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ถ้าเดินเลยไปอีกสัก10 เมตรนะครับ ก็สามารถใช้ลิฟต์ได้เหมือนกัน คือลิฟต์เนี่ยเดินจากนี่ไปไม่ไกลนับก้าวได้เลยนะครับ คนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมเริ่มนับก้าวเอานับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ประมาณ29นะครับถึงแล้วก็เลี้ยวมาอีกสัก4 5 9นะครับอ้าวถึงแล้วลิฟต์นะฮะนี่ แล้วก็กดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเรากดขึ้นกันเลยดีกว่ามาแล้วก็ กด อันนี้สำหรับผู้ที่พิการทางสายตาแล้วก็ ใช้ทางขึ้นบันไดลำบากนะครับเขาขอมาให้ช่วย รีวิวให้หน่อย สำหรับทางขึ้นลิฟต์นะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็กดชั้น G นะครับ มีปุ่มให้กด2ปุ่มเท่านั้นฮะ2ชั้น คือเขาทักมาบอกส่วนตัวนะครับว่าช่วยผมก็ยินดีนะครับยินดีมากเลย อันไหนที่ทำได้เราก็ทำอันนี้คือเราบอกเพื่อ ผู้พิการ ทั้งทางสายตาแล้วก็ผู้ที่เดินลำบากในทางลำบากต้องใช้ลิฟต์แทนนะฮะ อันนี้ออกมาแล้วครับ ออกมาเราก็จะเจอชั้น โดยสารนะครับของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถทางไกล คือออกมาปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็นี่ไปเลยทีนี้ ฉิวเลยน่าจะคล่องแล้วมีเจ้าที่รปภ.มี เจ้าหน้าที่ของการรถไฟนะอยู่ที่นี่เต็ม หลังจากนี้ก็สามารถสอบถามได้ขึ้นลิฟต์ได้นะครับ เอาตั้งแต่ตอนลงมาแล้วอันนี้คือทางลงเมื่อครู่นะครับ ที่เป็นทางเดิน ก็เอาง่ายๆนะส่วนทางนี้นะฮะเป็นรถไฟทางไกลไม่ต้องไปเข้าแถวซื้อนะถ้าจะไปสายสีแดงอ่ะคนละที่เลย แต่จองตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่24 25 26 27 28เคาน์เตอร์23เคาน์เตอร์นั้นอยู่ตรงห้องจำหน่ายตั๋วที่ประตู4นะครับ ผมก็เดินไกลอยู่เหมือนกัน นี่เป็นโซน จำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้าสายสีแดง และนี่ก็เป็นทางออกของ ชานเมืองสายธานีรัตยา ก็น่าจะ เพียงพอนะครับ ว่าขาดเหลือก็ทักมาได้อีกทีหนึ่งนะ ผมอาจจะรีวิวไม่ครบก็ได้บอกไม่ถูกเหมือนกัน ส่วนถ้าเราเดินอ้อมไปทางนี้ก็คือทางออกนะครับ ออกไปที่สถานี รถไฟทางไกลนะครับเดินตรงไปสุดเลยก็จะเป็นประตู5ประตู5สุดเลยนะครับฝั่งนี้นะ แล้วก็สามารถไปโดยสารรถไฟทางไกลได้ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้เป็นที่นั่งพักคอยนะครับสำหรับผู้โดยสาร นี่ป้ายรถไฟความเร็วสูงกับ Airport Rail Link มาแล้วนะแต่ตัวรถ ตัวโครงการยังไม่มี ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมรีวิว เพียงเท่านี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะฮะ ที่จะต้องเดินทางหรือใช้บริการสาธารณะ อย่างรถไฟฟ้ารถไฟทางไกลนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชม วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ